คณะกรรมาธิการการกฎหมายวุฒิสภาศึกษาดูงานณกระทรวงป้องกันความสงบ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว คณะกรรมาธิการการกฎหมายและการยุติธรรม วุฒิสภา นำโดยพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสาย ประธานคณะกรรมาธิการ พร้อมคณะกรรมาธิการได้เดินทางไปเยือนและประชุมทวิภาคี ณ กรมใหญ่สันติบาล และห้องการตรวจตราและควบคุมยาเสพติด กระทรวงป้องกันความสงบ สาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว ในประเด็นดังนี้ หนึ่ง มาตรการทางกฎหมายในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สอง มาตรการความรับผิดชอบ ค่าเสียหาย หากผู้ใช้บริการถูกมิจฉาชีพออนไลน์หลอกลวง สาม บทบาทหน้าที่และมาตรการป้องกันการหลอกลวงผ่านโทรศัพท์ของผู้ให้บริการ บริษัทโทรคมนาคม ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สี่ การบังคับใช้กฎหมาย การจับกุม การดำเนินคดีและลงโทษผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ห้า มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หก การบำบัดและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด การให้ความช่วยเหลือด้านสังคม และการรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงอันตรายของยาเสพติด โดยมีพลจัตวาวันทรสุลิศักดิ์ รองหัวหน้ากรมใหญ่ตำรวจกระทรวงป้องกันความสงบ ศาสตราจารย์เวียงวิไล เที่ยงจันไซ รองประธานคณะกรรมาธิการยุติธรรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ และเข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการ ต่อมาคณะกรรมาธิการได้ร่วมประชุมทวิภาคี และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับวงงานรัฐสภา หน้าที่และอำนาจ พร้อมทั้งปัญหาข้อขัดข้องในการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการยุติธรรมประจำสภาแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีนางทุมมาลีวงศ์พระจันทร์ ประธานกรรมาธิการยุติธรรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ และเข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการ จากนั้นคณะกรรมาธิการได้เข้าเยี่ยมคารวะนางสุนทรชัยจักร รองประธานสภาแห่งชาติ โดยมีคณะผู้แทนฝ่ายลาวให้การต้อนรับ เพื่อเข้าชมห้องประชุมสภาลาวหรือสภาแห่งชาติลาว และรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของห้องประชุมลาว และวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในการประชุม ทั้งนี้คณะกรรมาธิการจะได้นำข้อมูลและความเห็นที่ได้รับไปประกอบการพิจารณาศึกษาตามหน้าที่และอำนาจต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ YouTube ช่อง ซี เน็ต Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ